สวัสดีครับ ต้นแปดริ้วนะครับ วันนี้มามาเล่นว่าวนะครับ เล่นลมทะเลกันครับ วันนี้มาเล่นลมทะเลกัน ไปดูเลย ตอนนี้บินกันให้ว่อนเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว เจ็ดตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง สองตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง กำลังขึ้นอยู่ เป็นปักเป้ากับจุฬา ไปแล้วครับ ข้างล่างจุฬาตัวหนึ่ง วันนี้ขึ้นกันเกลื่อนฟ้าเลยครับวันนี้ ขึ้นเล่นจันทร์กัน กำลังจะมืด สนุอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่หรอก เพราะในช่วงนี้รถวิ่งเยอะ ยังหัวค่ำอยู่รถวิ่งเยอะ สองตัวซ้ายนี่เป็นว่าวผมนะครับ เป็น ว่าวนกกับว่าววงเดือน ร้อยยี่สิบเซนเท่ากัน <coughs> ฝั่งโน้นสามตัวเป็นจุฬาหมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยเด้อ มาเด้อครับ ที่นี่ฉะเชิงเทราครับ เล่นลมทะเลกัน ลมทะเลมาแล้ว เล่นได้ สามสี่ วันแล้วครับ ลมทะเลทางนี้ หลังจากลมหนาวหมดไปก็มีลมทะเลต่อเลย ก็ถือว่าไม่ขาดช่วงนะ พอได้แก้ขัด ทำไมกล้องผมมันไม่โฟกัสวะเนี่ย เอ้ย พับ มีพับด้วย ไปแล้ว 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 ถึงพื้นไหม ไม่ถึง โอ้โห อย่างนี้ก็มีด้วย <laughs> ไม่ถึงพื้นนะ เราซูมให้ดู สองตัวนี้ของผมเอง จัดแล้วนะครับ แปดริ้วจัดแล้ว โอ้ย เมื่อยมาก ขอนั่งหน่อย ใครเข้ามาดูแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยครับ เพราะว่าทำไมคอมเมนต์ผมมันไม่ขึ้น ครับแปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วเล่นแล้วครับลมทะเล ลมทะเลขึ้นได้หลายวันแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยเด้อ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยครับ ทำไมคอมเมนต์ผมไม่ขึ้นครับ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฉะเชิงเทราตอนนี้เล่นลมทะเลนะครับฉะเชิงเทรา จโนไม่ค่อยได้ยินหรอก เดี๋ยวรอลมเงียบๆเอ้ยรอรอรถเงียบๆเดี๋ยวจะอัดไลฟ์สดให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนนี้รถเยอะรถวิ่ง พอแค่นี้ก่อนนะครับ